ใช่ถูกต้องสำคัญมากตัวนี้นำไปฝึกฝึกเรื่อยๆฝึกทุกวัน
ผม ผมเชื่อเขาพระคุณเจ้า
อ่าวันละนิดก็พอนะ ผู้เจ้าขอแค่รู้ลมหายใจวันละลัดนิ้วมือ โยมลองทำแค่วันละลัดนิ้วมือก็ได้
แค่นี้
แค่นี้เวลาสั้นๆ
แค่รู้แค่นี้
ต่อวันนะแล้วทำเป็นปฏิปทาเลยนะบอกเดือนเนี้ย เราจะทำแค่เนี้ยไม่ขยันกว่านี้ไม่ขี้เกียจกว่านี้หนึ่งวันถ้ายังระลึกไม่ได้วันต่อไปเราจะเตือน วันนี้เราระลึกถึงลมหายใจลัดนิ้วมือหรือยัง จากนั้นถ้าขยายต่อได้เอา พระเจ้าบอกว่าถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่ขอน้อยๆวันละลัดนิ้วมือ และพระองค์แนะนำเพิ่มเติมคือทำวันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็น อ่าเนี่ยเราทำแค่นี้ปฏิปทาแล้วเราจะรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้น